ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่โจกับ ellie ทำการมุ่งหน้าไปยังไมโอมี่ พวกเขาก็พบเข้ากับทางตัน ถนนถูกปิดเอาไว้ ทำให้ทั้งสองต้องอ้อมอุโมงค์นั้นไป จนกระทั่งพวกเขาก็หลงเข้าไปในเมือง และที่นั่นมันก็มีกลุ่มคนที่ตามล่าโจกับ ellie โจทำการสังหารคนของพวกมันไป และนั่นก็ทำให้ทั้งสองถูกตามล่าจากกลุ่มต่อต้าน สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์จาก hbo อย่าง The Last of Us ใน อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เกิดการประท้วงขึ้นของกลุ่มต่อต้านเฟดา พวกมันได้ทำการเข่นฆ่าทหารเฟดาไปจนหมด ตอนนี้แคนซัสซิตี้เป็นของประชาชนแล้ว พวกมันได้ประกาศว่าใครก็ตามที่สนับสนุนเฟดาจะต้องถูกลงโทษอย่างหนัก ซึ่งในตอนนี้เฮนรี่และแซมกำลังหลบซ่อนตัวจากกลุ่มต่อต้าน แคทเธอรีนได้ทำการจับกลุ่มสนับสนุนเฟดามาขังเอาไว้ กลุ่มคนพวกนี้คือกลุ่มที่หักหลังพวกเดียวกัน พวกมันได้ส่งข่าวให้กับเฟดา นั่นก็ทำให้แคทเธอรีนโกรธแค้นคนพวกนี้เป็นอย่างมากที่ยอมทรยศพวกเดียวกัน เพื่อแลกกับยาหรือแม้กระทั่งอาหารจากพวกเฟดา แคทเธอรีนบอกว่าพวกแกน่ะโชคดีแค่ไหนแล้ว เพราะว่าฉันไม่ใช่เฟดา ฉะนั้นจะไม่มีใครต้องตาย พวกแกจะต้องได้ขึ้นศาลและถูกตัดสินให้ผิดทุกคน จากนั้นก็ไปนอนคุกแบบสบายๆ แต่ก่อนอื่นพวกแกจะต้องบอกฉันมาว่า ตอนนี้ไอ้เจ้าเฮนรี่มันอยู่ที่ไหน บรรยากาศในห้องเริ่มตึงเครียดขึ้นมาทันที ไม่มีใครสักกะคนเดียวกล้าจะตอบคำถามจากหญิงเผด็จการ แคทเธอรีนจึงถามย้ำไปอีกทีว่าเฮนรี่อยู่ที่ไหน แต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีใครกล้าตอบคำถามแม้แต่คนเดียว แคทเธอรีนจึงบอกมือขวาของเธอให้ทำการฆ่าคนพวกนี้ให้หมดไปซะ เมื่อได้ยินแบบนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งยกมือขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าเฮนรี่อยู่กับเอสเดอร์สตีน พร้อมกับบอกว่าพวกเขามีที่ซ่อนตัวในเมืองเปิด แคทเธอรีนจึงแจ้งให้กับคนในกลุ่มนี้ได้ทราบว่าตอนนี้แคนซัสซิตี้ได้ถูกปลดแอกแล้ว ตอนนี้เธอไม่ทราบข้อมูลอะไรไปมากกว่าเฮนรี่อยู่ในเมือง เธอจึงสั่งให้ลูกน้องออกไปค้นทุกตึกจนกว่าจะเจอตัวพวกมัน ก่อนที่เธอจะสั่งให้เพอร์รี่ฆ่าคนพวกนั้นซะไม่ต้องให้ไปขึ้นศาล ทางด้านของเฮนรี่กับแซมสองพี่น้องเข้ามาหลบภัยยังตึกร้าง ที่นี่หมอเอสเดอร์ได้ทำการเตรียมอาหารและที่พักให้กับสองพี่น้อง อาหารพวกนี้เขาได้มาจากกลุ่มเฟดากระสุนปืนของพวกเขาก็หมดกันทั้งคู่ เฮนรี่บอกว่าเราจะซ่อนตัวอยู่ที่นี่ อาหารเท่านี้พวกเขากินแบบประหยัดก็น่าจะอยู่ได้อีกสักสิบวัน ระหว่างนี้เขาคิดหาทางหนีออกจากที่นี่ หมอเอสเตอร์จึงบอกว่าตอนนี้แซมกำลังกลัวอยู่ เฮนรี่จึงเข้าไปปลอบน้องชาย ก่อนที่จะเอาสีให้กับน้องได้วาดภาพระหว่างที่อยู่ที่นี่ ซึ่งแซมนั้นก็พูดไม่ได้ เขาจะต้องสื่อสารโดยใช้ภาษามือ ระหว่างอยู่ที่นี่ภายในห้องนั้นก็เต็มไปด้วยภาพวาดของเด็กชาย และในวันนี้ก็ย่างเข้าวันที่สิบแล้วที่ทั้งสองหลบอยู่ที่นี่ อาหารก็หมดไปแล้ว ตอนนี้ทั้งสองจะต้องรอให้หมอเอสเดอร์กลับมาเท่านั้น แต่ถ้าว่าถ้ารอแบบนี้ทั้งสองจะต้องถูกเจอตัวแน่ๆ เฮนรี่จึงพาน้องชายหนีออกไปจากที่นี่หาทางที่จะไปต่อ แต่แล้วระหว่างนั้นเฮนรี่ก็ได้ยินเสียงรถขับพุ่งเข้าไปยังร้านตรงข้าม เสียงปืนยิงปะทะกันเป็นครั้งคราว และเมื่อเฮนรี่ปีนขึ้นไปดูเหตุการณ์ เขาก็พบเข้ากับโจที่ตอนนี้กำลังปะทะกับกลุ่มต่อต้านอยู่ เฮนรี่จึงคิดบางอย่างได้ วิธีเดียวที่ทั้งสองจะรอดไปได้ คงจะต้องพึ่งชายคนนั้น สองพี่น้องจึงทำการแอบตามโจกับ ellie ไป ก่อนที่เขาจะมอบปืนให้กับน้องชาย ในปืนของพวกเขาไม่มีแม้กระทั่งกระสุน การเดิมพันในครั้งนี้เสี่ยงที่จะถูกชายแปลกหน้าสวนกลับก็เป็นได้ ในระหว่างที่จ่อปืนไปที่โจกับ ellie เฮนรี่จึงบอกว่าผมมาดี และถ้าผมวางปืน คุณจะไม่ทำร้ายพวกเราใช่ไหม เฮนรี่ถาม โจจึงบอกว่าถูกต้อง ซึ่งน้ำเสียงของโจที่พูดออกมา ก็ทำให้เฮนรี่เริ่มไม่เชื่อใจชายคนนี้ ellie จึงบอกว่ามันไม่มีอะไร ก็แค่น้ำเสียงของเขามันกวนตีน การเจรจาได้เริ่มขึ้น โจถามว่านายเป็นใคร เฮนรี่จึงแนะนำตัวและน้องชายให้กับทั้งสองได้รู้จัก เขาบอกว่าในตอนนี้เขาถูกหมายหัวเป็นอันดับหนึ่งในเมืองนี้ หลังจากนั้นโจกับ ellie จึงทำการแบ่งอาหารให้กับทั้งสอง ellie จึงถามว่าแซมอายุกี่ขวบแล้ว พี่ชายจึงบอกว่าแปดขวบแล้ว ก่อนที่ ellie จะแนะนำตัวพร้อมกับบอกให้โจแนะนำตัวกับทั้งสอง เฮนรี่บอกว่าถ้าพระอาทิตย์ขึ้น ผมก็จะบอกทางให้กับพวกคุณ และเราก็จะหนีไปจากที่นี่ ในวันต่อมาเฮนรี่กับโจก็ทำการตกลงกัน ซึ่งโจก็สังเกตเห็นว่าในเมืองนี้ไม่มีกลุ่มเฟด้าอยู่ จากข่าวลือที่เขาได้รับมา เฟด้าที่นี่ป่าเถื่อนและชั่วร้ายอย่างมาก มันฆ่าข่มขืน ทรมาน สิบวันก่อนหน้านี้เกิดการปฏิวัติเกิดขึ้น และในตอนนี้แคนซัสซิตี้ก็อยู่ใต้การปกครองของแกนนำกลุ่มต่อต้านอย่างแคทเธอรีน เฮนรี่บอกว่าเขาจะช่วยโจและ ellie หนีไปแต่ถ้าว่าต้องแลกกับการที่ทั้งสองจะต้องช่วยเคลียร์เส้นทางให้กับเขา โจจึงถามว่าทำไมต้องให้ช่วย เพราะท่าทางของนายก็เก่งแถมยังมีอาวุธ เฮนรี่จึงสารภาพว่าจริงๆแล้วเขาไม่เคยฆ่าคน และปืนนั่นก็ไม่มีกระสุนอีกด้วย โจจึงถามว่าแล้วจะออกจากที่นี่ยังไง เฮนรี่บอกว่าตอนนี้ทั้งเมืองมีกองกำลังของแคทเธอรีน ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนก็ไม่มีทางรอดไปได้ แต่มันมีอีกเส้นทางหนึ่ง อุโมงค์ใต้ดินเราจะไปทางนั้น จากนั้นก็ขึ้นไปยังหมู่บ้าน และตามแม่น้ำไป จนกว่าจะออกจากเมือง นี่คือแผนการที่เฮนรี่วางเอาไว้ โจจึงถามว่าแล้วจะให้ฉันทำอะไร เฮนรี่จึงถามว่าเมืองนี้มีอะไรแปลกไปกว่ากลุ่มต่อต้านไหม ellie จึงบอกว่าที่นี่เธอยังไม่เห็นคนติดเชื้อเลย เฮนรี่จึงเล่าว่าจริงๆแล้วพวกมันอยู่ใต้ดิน เฟดาทำการต้อนมันลงไปที่นั่นเมื่อ สิบห้า ปีก่อนแล้ว ทุกคนคิดว่าพวกติดเชื้ออยู่ที่นั่น รวมทั้งแคทเธอรีนด้วย แต่ข่าวลือลือกันว่าที่นั่นมันว่างเปล่า เฟดาที่เขาติดต่อบอกว่าพวกมันถูกจัดการไปหมดแล้ว นี่เป็นทางเดียวที่เราจะหนีออกจากเมืองนี้ได้ หลังจากนั้นพวกเขาก็มุ่งหน้าลงไปยังอุโมงค์ที่นั่นมันมืดสนิทไม่มีแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตอื่น โจจึงบอกว่าลงมาได้แค่สองวิอย่าเพิ่งดีใจ พวกเขาเดินไปตามทาง จนกระทั่งพบกับห้องลับห้องหนึ่ง ที่นั่นมีอุปกรณ์เด็กอยู่มากมาย โจเคยได้ยินมาว่ามีคนหนีลงมาตั้งถิ่นฐานใต้ดิน ก่อนที่พวกเขาจะติดเชื้อตายไปจนหมด ที่นั่น ellie กับแซมก็พบเข้ากับหนังสือเล่มโปรดของทั้งสอง การสื่อสารของทั้งสองต้องใช้กระดานห้อยคอของแซมในการเขียนสื่อสารกัน เฮนรี่จึงเสนอว่าพวกเขาจะรอถึงตอนมืดให้มีเงาในการหลบซ่อนตัวบ้าง มันจะปลอดภัยกว่า ระหว่างนั้นโจกับเฮนรี่ก็นั่งเปิดใจคุยกัน เฮนรี่เล่าว่าจริงๆแล้วเขารู้จักกับคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไมเคิล เขาใจดีอย่างมากและให้อภัยเสมอ เฮนรี่ต้องการจะติดตามเขาไปทุกที่ แต่แล้วน้องชายของเขาก็ป่วยเป็นลูคีเมีย มียาตัวหนึ่งใช้ได้ผล แต่แล้วมันก็เหลือไม่เยอะ เพราะว่ากลุ่มเฟด้าเอาไปจนหมด ถ้าเขาอยากได้ยาตัวนั้น เขาจะต้องส่งตัวไมเคิลไปให้กับเฟด้า ซึ่งเฮนรี่ก็ยอมทำ เพราะว่าไมเคิลก็คือหัวหน้าแกนนำกลุ่มต่อต้าน และเป็นพี่ชายของแคทเธอรีน นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้กลุ่มต่อต้านตามล่าตัวเขา ทางด้านของแคทเธอรีน เธอได้กลับมายังบ้านของเธอ ที่ห้องนั่นชวนให้เธอคิดถึงพี่ชาย ตอนนี้เพอร์รี่ได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าพวกเขายังหาตัวเฮนรี่ไม่เจอ แคทเธอรีนจึงเล่าเหตุการณ์ในตอนเด็กให้ฟัง ไมเคิลพี่ชายของเธอก็มักจะเข้ามาปลอบเสมอในยามที่เธอกลัว และในตอนที่เธอไปเยี่ยมไมเคิลในตอนที่เขาถูกเฟด้าจับตัวไป ไมเคิลได้สั่งกับเธอว่าให้เธอนั้นยกโทษให้กับเฮนรี่ด้วย แต่ทว่าสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งเดียวที่เธอทำให้พี่ชายไม่ได้ เธอจึงสั่งให้เพอร์รี่ออกตามหาตัวเฮนรี่เพื่อจับตัวเขามาฆ่า เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาทั้งสี่เดินขึ้นมาจากอุโมงค์ได้อย่างปลอดภัย ที่เหลือก็เดินไปตามแม่น้ำก็พ้นเขตแล้ว ellie จึงบอกว่าหลังจากนี้เธอกับโจจะไปยังไบโอมิง ระหว่างนั้นกระสุนปริศนาก็พุ่งมาทางพวกเขา ตอนนี้พลปืนสไนเปอร์กำลังซุ่มยิงพวกเขา จะหนีก็คงไม่รอดแน่ โจจึงบอกให้ทั้งสามรออยู่ที่นี่ เขาจะทำการอ้อมเข้าไปยังหลังบ้าน จากนั้นจะฆ่ามือสไนเปอร์ซะ โจทำการบุกเข้าไปที่นั่น ก่อนที่จะพบว่ามีชายแก่คนหนึ่งกำลังทำการยิงสไนเปอร์ไปที่ทั้งสาม โจจึงเข้าไปบอกให้ยอมซะ เขาจะไม่ฆ่าถ้าหากยอมจำนนดีๆ แต่แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น โจทำการฆ่าชายแก่คนนั้น ก่อนที่จะพบว่าตอนนี้กองกำลังของแคทเธอรีนกำลังมาทางพวกเขา โจจึงตะโกนให้ทั้งสามหนีออกไปจากที่นี่ โจพยายามยิงสกัดเอาไว้ แต่ทว่ามันก็ไม่ค่อยจะได้ผล ellie ก็พยายามวิ่งหนี จนสุดท้ายโจก็ยิงฆ่าคนขับเอาไว้ได้ รถพุ่งเข้าไปชนข้างทางก่อนที่มันจะระเบิดขึ้นมา ตอนนี้เฮนรี่ได้ทำการเข้ามาช่วย ellie เอาไว้ กองกำลังของแคทเธอรีนมีมากจนเกินไป เธอบอกให้เฮนรี่ยอมออกมามอบตัวซะดีๆ ตอนนี้เฮนรี่ไม่มีทางเลือกแล้ว เฮนรี่จึงยอมบอกว่าถ้าเขาออกไปให้ปล่อยตัวเด็กๆไปซะ แต่ถึงอย่างนั้นจอมเผด็จการอย่างแคทเธอรีนก็ไม่ยอม เธอต้องการจะฆ่าพวกเขาให้ตายไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแซมหรือเด็กผู้หญิง เฮนรี่จึงบอกให้ ellie พาแซมหนีไป และเขาก็ยอมออกมามอบตัว ในระหว่างที่แคทเธอรีนกำลังจะจบเรื่องนี้ ความแค้นที่ติดใจเธอมากำลังจะจบลง แต่ทว่าในตอนนั้นดินก็ทรุดตัวลงไป เสียงของซอมบี้ก็เริ่มดังขึ้น พวกมันได้ออกมาจากอุโมงค์ ก่อนที่พวกเขาจะช่วยกันยิงกระหน่ำเข้าไปที่ซอมบี้ แต่ทว่ามันก็มีมากจนเกินไป ทางด้านของโจเขาพยายามช่วยยิงสกัดให้กับ ellie พวกทหารก็ถูกฆ่าไปเป็นจำนวนมาก ellie ครับพยายามหนีเข้าไปในรถ แต่ทว่าในตอนนั้นบอสใหญ่ของซอมบี้ก็ปรากฏตัวขึ้น พละกำลังของมันมหาศาลอย่างมาก กระสุนก็ทำอะไรมันไม่ได้ เพอร์รี่จึงบอกให้แคทเธอรีนหนีไปแล้วหาที่ซ่อนตัว ก่อนที่เขาจะถูกซอมบี้ดึงหัวจนขาด ทางด้านของ ellie ตอนนี้ซอมบี้ตัวหนึ่งก็เข้ามาในรถที่เธอซ่อนอยู่ ellie พยายามหนีออกมาจากที่นั่น และเพราะว่าในตอนนี้แซมกับเฮนรี่กำลังถูกซอมบี้เล่นงานอยู่ ellie ครับจึงเข้าไปช่วย ก่อนที่พวกเขาจะพากันหนีออกมาจากที่นั่น ระหว่างนั้นแคทเธอรีนก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ แต่ทว่าในตอนนี้ซอมบี้ก็ได้เข้ามาขย้ำร่างของเธอ โจครับจึงสั่งให้พวกเขาหนีไปอีกทาง หลังจากที่พวกเขาหนีรอดมาได้ โจบอกกับเฮนรี่ว่าหลังจากนี้เขาจะเดินทางไปยังไบโอมิง ถ้าเฮนรี่กับแซมจะเดินทางไปด้วยเขาก็ยินดี เฮนรี่จึงตกลงที่จะร่วมเดินทางไปกับโจ และเขาจะบอกเรื่องนี้กับน้องชายในตอนเช้า แซมกับ ellie ทั้งสองคุยกันถึงเรื่องการ์ตูน ก่อนที่แซมจะยื่นกระดานพร้อมกับข้อความที่เขียนว่าคุณกลัวอะไรบ้าง ellie จึงตอบกลับไปว่าเธอกลัวตลอด และกลัวมากที่สุดก็คือกลัวการอยู่คนเดียว ellie จึงถามแซมกลับบ้าง แซมจึงเขียนว่าถ้าเรากลายร่างข้างในนั้นยังจะเป็นเราอยู่ไหม พร้อมกับโชว์รอยบาดแผลที่ถูกกัดให้ดู ellie จึงบอกว่าเลือดของเธอนั้นเป็นยารักษา พร้อมกับเอามีดกรีดที่มือ และเอาเลือดของเธอนั้นทาไปที่ขาของน้อง เธอบอกว่าวันพรุ่งนี้มันก็หายแล้ว พวกเขาได้สัญญากันว่าจะตื่นมาพร้อมกัน ในรุ่งเช้าวันต่อมา ellie ได้ตื่นขึ้นก่อนที่จะเข้าไปทักทายแซม แต่ทว่าตอนนี้แซมก็กลายร่างเป็นซอมบี้ไปแล้ว ellie ร้องขอให้ช่วยเธอ เมื่อเฮนรี่เห็นน้องชายแบบนั้น เขาจึงยิงปืนไปที่ซอมบี้ตัวนั้น จนกระทั่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็เงียบสงบลง ตอนนี้เฮนรี่ก็รู้ตัวว่าเขาฆ่าน้องชายไปแล้ว ก่อนที่เขาจะทำการยิงตัวตายตามน้องชายไป หลังจากนั้นโจกับ ellie ก็นำศพของทั้งสองพี่น้องมาฝังเอาไว้ ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางกันต่อ และเรื่องราวในตอนที่ ห้า ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ